นำหญิงยอดเยี่ยม มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
ไม่ น้องเมย์เข้าใจไม่ผิดทางคุณพ่อทางมาวี
กุณฑิรายอดช่างจากพรพรหมอลเวง
Saigon government is rebel. The resistance
ณัฐพรเตมีรักษ์จากสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรัชชานนท์
Bis ich wachsen, immer auf der Flucht gewesen.
วรนุชพิรมภักดีจากทองเนื้อเก้า
อยากหา
เฌอมาลย์บุญยศักดิ์จากบ่วงบาป
ไปไหนของเขานะ
วรรณรสสนธิชัยจากสุดสายป่าน
ตีจะสงสัย
จะให้ฉันบอกอีกสัก
มีเรียเบเนเดตตี้จากมารกามเทพ
พ่อเธอ มันไปถึงขั้นไหน
เอาละครับเบียดเบียดกันมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นี่แหละครับอยู่บนจอทั้ง5คนแล้วนะครับ
โถตัวจิ๋วเลย
6คนนะครับ โอ้นี่คือท่าลุ้นของอ๋อเด็กๆจะลุ้นอย่างนี้นะ
เด็กน้อยก็จะลุ้นท่านี้เป็นนางบ้านางฟ้าตัวเล็ก
นะฮะ
น้องบอกว่า
พี่พลอยก็มาด้วยนะฮะท่านี้ลุ้นแบบนี้
ทำกันให้หมดเลยเว้นนัดมีเลียคนเดียวที่ทำไม่ได้ นัดเครียดค่ะนัดเครียดอยู่
ตอนนี้นะครับขอเชิญนะครับคุณหลุยเฮสดาซันนะครับ เป็นผู้เชิญรางวัลนะครับแล้วก็ขอเชิญคุณทิสาวริธิสานะครับลิ้มธรรมมหิศรนะครับเป็นผู้เชิญดอกไม้นะครับแล้วก็ขอเชิญคุณพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์นะเจ้าของรางวัลนักแสดงสมทบนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่8นะฮะจากละครเรื่องระบำดวงดาวเป็นผู้มอบรางวัลด้วยนะครับ นี่ครับคุณพลอยเฌอมาลย์เดินมานิ่งๆนะครับแต่ว่ามีความสุขอยู่ในใจ
เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เคยผ่านการรับรางวัลมาในหลายสาขาเรียกว่าหลายบทบาทสำหรับคุณพลอยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมครั้งที่ 11 นะคะประเภทของละครโทรทัศน์ตกเป็นของ แม่เมื่อกี้ก็กรี๊ดดังซะด้วย คุณณัฐพรเตมีรักษ์จากซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะเรื่องคุณชายรัชชานนท์ค่ะ
ครับผมเป็นอีกหนึ่งแสดงนะที่สมควรได้รับมากเลยนะครับ เพราะว่าเคยถ่ายละครกับแต้วเป็นคนที่ตั้งใจมากในการทำงานทุกวันของในการถ่ายละครนะครับ
ในบทที่เธอได้รับนะคะก็เป็นเจ้าหญิงใช่ไหมที่ไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงอะไรเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว ขอแสดงความยินดีกับน้องแต้วด้วยนะครับ เอาละครับเชิญ น้องแต้วกล่าวอะไรสักเล็กน้อย
ก็ ต้องขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดมากๆเลยนะคะ แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านเลยค่ะที่มองเห็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่เล็กแล้วเนอะก็โตแล้วเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ ต้องขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ นักแสดงแล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆคนเลยที่มาเป็นเกียรติในวันนี้นะคะ ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณช่อง3ค่ะที่ให้โอกาสแต้วนะคะ ได้มาอยู่ใน โปรเจกต์ที่ถือว่าก็เป็นโปรเจกต์แห่งปีเหมือนกันนะคะของช่อง3ค่ะ แล้วก็ พี่ออฟพี่แดงขาดไม่ได้เลยค่ะ ที่สอนให้ แต้วได้มาเป็นนักแสดงแล้วก็มีความสุขในการทำงาน มีความสุขทุกครั้งที่ได้ไปกองนะคะ แล้วก็ ขอบคุณคนดูมากๆค่ะ ที่ส่งความสุขนั้นกลับมาให้แต้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีกับน้องแต้วด้วยครับ น้องแต้วอยู่ด้วยทุกครั้งก็น่า มีความสุขอ่ะ เพราะเสียงแบบน่ารักกับแบบ พี่เป๊กสวัสดีตอนเช้านะ เสียงเหมือนแบบกินยาผิดขนาดแป๊บนึง
ตกลงนี่แกชมเขาอยู่ใช่ไหม
ชมดิทุกครั้งเป็นคนที่ตั้งใจในการถ่ายละครในทุกวันมากเลยยินดีกับน้องแต้วจริงๆนะครับ
ค่ะแล้วก็ยังไงก็ขอยินดีกับทุกท่านที่ถูกเสนอชื่อนะคะมาถึงอีกรางวัลหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผมรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 11 นะประเภทละครโทรทัศน์นะครับสาขา นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมีรายชื่อ ที่ถูกเสนอเข้าชิงดังนี้ครับ
รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ พัชตะนามปานจากคุณสามีกำมะลอที่รัก
ผมแค่กำลังจะบอกว่าการทำหน้าที่ช่วยเหลือคนดีต่อ
จิรายุตั้งศรีสุข
ทุกคนไม่ใช่เหรอ
จากสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุทธิพัฒน์
ที่หลานไม่นิ่งดูดายต่อความอยุติธรรมในสังคม
ชาคริตแย้มนามจากมนจันทรา
นี่คือนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสวยมากและเก่งมากด้วยเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ คือไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะได้รางวัลค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็ คือ พูดไม่ออกเลยค่ะเพราะว่ามีนักแสดงแล้วก็มีทุกๆคนเก่งมากอะค่ะก็รู้สึกดีใจมากที่แบบว่าเป็นตัวเลือกของคณะกรรมการค่ะ
พี่ป๊อปพี่ออฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กำลังใจล้นเหลือมากเลยทีเดียวค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดนึง
ค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ คือแค่เราได้รับเสียงตอบรับในตอนที่ละคร on air ไปก็ดีใจมาก ๆ แล้วอะค่ะ แล้ววันนี้แบบได้รางวัลมาเนี่ยยิ่งเหมือนแบบเป็นกำลังใจที่ดีมาก ๆ ที่แบบจะทำให้เราพัฒนาฝีมือในการแสดงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณแต้วมากเลยค่ะ ขอบคุณ
อำนวยการเกิร์ลเนชั่นเป็นผู้มอบรางวัลครับ